สวัสดีครับวันนี้จะมาแข่งกับน้องวิธีทำให้ไข่สุก โดยที่ห้ามใช้เตาแก๊สนะ ใช้อะไรก็ได้แต่ว่าห้ามใช้เตาแก๊สแล้วก็ห้ามใช้จาน ทำให้มันสุกแล้วเราจะมาดูกันว่าใครทำสุกและอร่อยกว่ากัน มาดู นี่ แล้วใครจะชนะก็จะได้เงินรางวัล200 บาท
หาแล้วใส่ตัวอีกแล้วนะเราอะ
เข้า ไข่สุกภายในแค่5 นาทีเองนะมาดูกัน
ทำใช้จานอะอ๋อได้ ผมก็มีหลายวิธีเลยต้องใช้จานก็ได้ผมแบบคือว่าแบบผมแบบขึ้นคนแบบคนเก่งเกินในห้องเรียนนะผมสอบได้เก่ง
แค่นี้มาดูมาดูมาดูใช้นี่ทำ
บอกว่าให้ทำไอ้นี่แบบคลิปนะ ผมก็ฉลาดครับทุกคนเดี๋ยวผมไอ้นี่ให้ดูครับว่าผมฉลาดแค่ไหน นี่ครับดูไว้ผมเอาอันนี้ใช้สมุด แล้วก็ ครับทุกคนเดี๋ยวดูกันเลยว่าต่อไปก็จะเป็น ผมว่าผมแพ้อีกแล้วแหละดูดิ ดูเป็นยังไง โหเข้าไข่หมดแล้ว โอ้ พ่ายแพ้ครับทุกคน ผมก็เอาออกหมดแล้วครับนี่ครับแต่แม่งร้อนมากเลยครับนี่ ผมใช้วิธีอื่นครับ ใช้วิธีก็คือนำโอ้โหร้อนมากเลยครับนำโอ้โห ร้อนนะ
ดูว่าน้องผมจะใช้อะไรแต่ว่าผมจะใช้เตารีด ผมก็จะทำไข่อย่างนี้ ให้มันแตก ครับแล้วก็ผมก็จะ เทไข่ใส่ไว้ในนี้ นี่เทไข่ใส่เรียบร้อย แล้วผมก็จะ ตั้งเตารีดให้มันแบบ ครับ อันนี้แล้วผมก็จะทำไข่ โอ้ไม่ได้ละไม่ใช่ มาทำวิธีนี้ เดี๋ยวผมจับไว้เลย นี่ครับผมใส่อย่างนี้แล้วก็ จะมารอกันดูว่ามันจะสุกไหม ดูนะครับ เริ่มไหม้แล้ว เริ่มสุกโอ้โหสุดยอดความคิดของผม อีกแล้ว ลงไปอีกแล้ว นี่ครับ ที่จะแข่งกันแล้วนี่ ของผม เดี๋ยว ไปดูน้องผมด้วยว่าเขาเป็นไงบ้าง
ลมพัดแมนยูเลย แมนยูกระเด็นเลยครับ ลมพัดเลยครับลมพัดตอนนี้พัดแมนยูกระเด็นไปไกลเลย พอดีแมนยูมันไก่เกิน แค่โดนลิเวอร์พูลนัดเดียวเองครับ ขอโทษด้วยใครที่เชียร์แมนยูอ่ะพอดีแมนยูมันไก่ของจริง อย่าเสียใจดิในความจริงอ่ะ ใช่ เราต้องไม่เสียใจในความจริง โอ้โห ขอเอาเลย เบรกเลย ยาก มาแล้วของอะไรอีกอ่ะ แล้วก็รอ ให้มัน หายร้อน เมื่อย ดูครับทุกคนดูไว้อย่าทำตามพี่นะ ขาว เฮ้ยขาวครับทุกคน ขาว ดูใครดิ อร่อย
ที่จะแข่งกันแล้วนี่ ของผม เดี๋ยว ไปดูน้องผมด้วยว่าเขาเป็นไงบ้าง ที่เราคอยมาดูกัน 1 2 3ดูของผมดีครับดูดีครับดู แล้วก็มาดูของน้องผม นี่ครับดูเลยครับ อะไรวะเนี่ย โอ้โหมันแบบ ไหม้แล้วอ๋อมัน